พบการเคลื่อนไหวค่ะของสาวๆ Blackpink นะคะ งั้นมาอัปเดตกันสักหน่อยแล้วกันเนาะ เรียกว่ามากันเกือบครบค่ะ จะขาดก็แต่ลิซ่านี่แหละค่ะ ที่ยังไม่มาอัพอะไรลงใน ไอ จี นะคะ แต่แอดว่าก็น่าจะอยู่ด้วยกันนั่นแหละ โดยเมื่อราวๆนะคะ หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ พบว่าโรเซ่นะคะ เธอมาโพสต์รูปภาพลงใน ไอ จี นะคะ ก็เป็นภาพเหล่านี้ค่ะ ขณะที่เธอนะคะออกไปเล่นหิมะอยู่ด้านนอกอาคาร พร้อมกับมีคลิปสั้นๆนะคะ ของทั้งเจนนี่แล้วก็พี่ซูค่ะ ที่แสดงให้เห็นนะคะว่าวันนี้ค่ะ หิมะก็ตกหนักมากเลยนะ แล้วพวกเธอค่ะก็อยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่านะคะก็มีพี่ manager นะคะก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ เห็นเจ้าตัวค่ะมีการอัพคลิปคลิปนี้นะคะ ลงไปใน ไอ จี Story ของตัวเองด้วยค่ะ แต่แอดไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นตากล้องให้กับโรเซ่หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็นลิซ่านะคะที่ถ่ายให้กับโรเซ่ค่ะ แต่ดูจากตรงนี้นะคะ ทั้งสถานที่แล้วก็แสงนะคะ ดูเหมือนกับที่พี่ manager นะคะก็เพิ่งจะอัพลงใน ไอ จี ส่วนตัวของเขาเหมือนกันนะคะ แสดงว่าวันนี้ค่ะสาวๆ Blackpink ค่ะมีการรวมตัวนะคะกันอยู่พร้อมๆกันนะคะ แต่ไม่แน่ใจค่ะว่าออกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อาจจะแบบว่าเออไปซ้อมเดอะโชว์เสร็จแล้วก็กำลังจะกลับบ้านหรือเปล่า เพราะว่าเวลาที่ลงเนี่ยมันค่อนข้างจะดึกแล้วเหมือนกันนะคะ น่าจะประมาณสัก เอ่อ สี่ห้าทุ่มที่นู่นแล้วนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นอัปเดตนะคะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะของสาวๆ Blackpink นะคะ ดูพวกเธอค่ะ ตื่นเต้นนะคะกับหิมะมากๆเลยนะ โรเซ่เองค่ะ มีการบอกด้วยนะคะว่าข้างนอกมันหนาวมากค่ะ ด้านเจนนี่ค่ะก็อดใจไม่อยู่นะคะ ต้องขอออกไปวิ่งเล่นกันกับหิมะสักหน่อยนะคะ ก็หนาวจริงๆค่ะ เพราะว่าเมื่อไปเช็คอุณหภูมินะคะ ตอนนี้ค่ะที่เกาหลีใต้นะคะ ลบห้าองศากันเลยทีเดียวนะคะ โห หนาวมากๆค่ะ แต่ว่าเนอะเห็นหิมะเราก็เลยอดใจไม่ไหวนะคะ ก็เลยโพสต์ภาพนะคะ ถ่ายคลิปนะคะ เอามาอวดบลิงด้วยค่ะ แอดก็เลยเอามาอัปเดตให้ดูนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า